คลิปนี้เราจะมาสุ่มหาคุกกี้เบอร์รี่ด้วย 25,000 แสงยันการันตีเลยครับ ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเค ตอนนี้ ID หลักผมเนี่ยก็ได้ไปสะสมแสงจนมี 25,000 แล้วก็สามารถสุ่มการันตีรอบที่ 2 ได้แล้วหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผลเป็นไงเนี่ยผมไม่ spoil แล้วกัน ก่อนหน้านี้เราสุ่มไป 25,000 แล้วรอบนึงผมก็เก็บนั่นมีการเติมพงเติมแพ็คอะไร รวมจนมี 25,000 อันนี้คือผมเก็บแบบว่าสุ่มทีเดียวเลย ถามว่าเป้าหมายของเราในคลิปนี้ผมต้องการอะไรยังไงบ้าง ก่อน 25,000 เนี่ยผมต้องการ Holy 1ตัวเพื่อที่จะทำ3ดาว เพราะว่าเดี๋ยวการันตีเราก็จะได้อีก 1 ตัวก็จะเป็น 2 ตัวก็จะทั้งหมด 40 เศษเราก็จะสามารถทำขึ้น 3 ดาวได้ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมเพียงพอแล้วคือมากกว่า 1 ตัวได้ ก่อนการันตีก็ดี แต่ถ้า 1 ตัวนี่คือโคตรฟิน เพราะว่าเราจะได้ขึ้น 3 ดาว status มันจะได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือไม่ได้คาดหวังมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมให้ดู mileage ก่อนสุ่มผมนิดนึงละกัน เพราะว่ามีคนอยากดู ตอนนี้ mileage ผมมี 81,000 นะ ไม่ได้ใช้เลยตอนนี้ เพราะว่าค่าความสัมพันธ์ตัวใหม่ๆ มันยังไม่มา แล้วก็สมบัติไอห่วงฟางไออะไรห่วงยางอะไรมันไม่ค่อยน่าสุ่มผมก็เลย ไม่ได้สุ่มไว้รอสมบัติใหม่แล้วถ้ามันน่าสนใจเราค่อยใส่ทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตู้นี้เนี่ยก็ถ้าจะให้สูงกว่า Epic เนี่ยก็จะมีแค่ตัว Holy Berry ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ รอบแรกเนี่ยเป็นไม่เห็นตาอีกแล้ว <laughs> ไม่เห็นตานี่ผมจะเดายังไงวะเนี่ยอ่ะ skip ไปเลย หูยเศษล้วนเลย <laughs> คือสุ่มในนี้เนี่ยมันไม่ได้การันตีพวกตัว rare อะไรเหมือนสุ่มข้างนอกนะ คือสุ่มข้างนอกเนี่ยถ้าเราสุ่ม10ครั้งมันจะการันตีมาให้1ตัวนะครับ อันนี้ไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้นนะครับ รอบที่2โอ้โห ตัวเดียวแบบนี้ skip เลยดีไหมเนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นตาเนี่ยผม skip ไปเลยแล้วกันฟึบไม่ขึ้นตาไม่มีอะไรให้รู้เลยนะ รอบที่3ครับ อุ้ยอุ้ยสตรอเบอรี่ยังมีอยู่ยังมีสิทธิ์อยู่ยังมีสิทธิ์อยู่ เป็นตาตาแห่งความเกลือ <laughs> เฮ้ย ได้อัศวินกับนางฟ้ามานะครับ รอบที่4ตัวเดียว skip ไปเลยไป อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะแม่ใต้หินเนี่ยผมไม่รู้จะได้ไหม <laughs> คือถ้ามันไม่ได้เนี่ย แล้วพอตู้ออกไปเนี่ยเราจะหายากแล้วเพราะว่าเราต้องสุ่มทั่วไปแล้วแบบ โอกาสเจอมันยากคือซื้อใน arena เนี่ยก็นานอ่ะกว่าจะครบอ่ะ <laughs> มารอบนี้สองตัวยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับ ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ เป็นตาแห่งความเกลือ เป็นเชอร์รี่กับ Devil นะครับเต็มหมดแล้วนะครับ รอบที่6กล้าหาญตัวเดียวเราข้ามไปเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาไงเพราะว่ามันไม่ขึ้นตา อันแน่โอ้โหข้ามอีกแล้วนะครับ หินฟ้าล้วนๆถ้า <laughs> เราตอนแรกแบบเฮ้ยหินนางฟ้าทะเลไม่ใช่หินตัวแรนั่นแหละ <laughs> สีมันเหมือนกันนะครับโหตัวเดียวแล้วข้ามไปเลยโอ้โหหินล้วนเลยไม่มีอะไรผสมเลยนี่เราสุ่มจนมะม่วงเราจะขึ้น4ดาวแล้วเนี่ย มาเอ้ยเป็นน้องสตรอเบอรี่ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับสตรอเบอรี่ไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลยนี่อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับ epic เป็นตัวยังไม่ออกเลยนะ90รอบแล้วอันนี้ mileage เราเท่าไหร่วะเนี่ย mileage เรา 85,000 แล้ว มาลุยต่อครับ ข้ามไปเลยครับ เอ้ยทับทิม <laughs> epic มาเฉย มาแล้วหนึ่งตัวนะครับถามว่า holy หรอไม่ใช่ epic สีมันก็ได้นะแต่มันไม่ใช่นะครับ รอบที่ตอนนี้เรา10รอบแล้วรอบที่11นะครับเจอกระหารตัวเดียว skip epic ตัวพอบ่นว่ามันไม่มานะมันออกรัวๆเลยแล้วต้องบ่นว่า holy มันหายไปไหนนะไม่มาเลยนะ <laughs> ตอนนี้เรา11รอบแล้วนะครับรอบที่12 skip ไปเลยไม่มานะครับอันนี้ รอบที่13ครับ ตัวเดียวอีกแล้ว ไม่มาเลยนะครับนี่มาหินมะม่วงนี่มึงมาอีกแล้วเนี่ย <laughs> epic มีตั้งเยอะแยะนะครับโอ้โห ไม่มาจริงนะครับไม่แต่หิน holy นี่เรายังไม่เห็นเศษเลยเช็คกันดิ มันเท่าเดิมไหมเท่าเดิมเนาะคือบางทีผมแบบชอบสูตรแล้วเป็นคนที่ชอบลืมดูหินพวก ancient แบบ legendary ไงมีคนทักผมหลายอันมากแบบบางทีพี่ได้หินนะอะไรพวกนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ดูหรอก <laughs> อุ้ยรอบนี้กล้าหาญ skip อีกไปนั่นไงออกกล้าหาญ <laughs> ตอนนี้เรา15รอบแล้วผมว่ามีทรงว่าน่าจะไม่ได้เอ้ยเฮ้ยรอบนี้ขอดูเต็มๆหน่อยขอดูเต็มๆหน่อยรอบนี้นะครับ ตาแบบนี้อย่างชอบเลย holy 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 จัดไปลูกพ่อ holy holy เฮ้ย holy ไหม holy ไหมเริ่มนะครับเริ่มขอดูเต็มๆซะบ้างปกติเรากด skip อย่างเดียวมันเร็วนะครับอันนี้ขอแบบช้าๆบ้าง เฮ้ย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 เป็นอุ้ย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 เฮ้ย holy ป่ะเนี่ยเอาไม่ใช่ดูผิดดูผิดดูสีผิด skip เลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวขอรอบนี้ขอให้ครบแล้วก็สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีแค่ตัวเดียว อุ้ยมี2ตัวแต่เป็น common <laughs> ตัวที่2เป็น common ผมเริ่มจะกี้กับกด skip ดีดีไหมเนี่ยหูยรอบนี้เป็นตัวเยอะจังอ่ะ3ตัวเลยนะ ตัวที่4ไป holy บอรี่ไป <laughs> เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่น่าไปลุ้นเลย16รอบแล้ว รอบที่17ครับเฮ้ยโอ้โหพ่อมดข้ามไปเลยครับข้ามไปเลย <laughs> พ่อมด2ตัวอะไรของมึงเนี่ย17แล้วอันนี้รอบที่18นะครับโอ้โหเฮ้ยหินโฮลี่บัฟเฟ่นี่จะขึ้น4ดาวเลยเนี่ย พ่อมดตัดกลับไปเร็วโอ้โหนี่คือเราได้มะม่วงโดนอัพได้แล้วนะครับ มารอบที่20ครับ รอบที่20รอดูอ่ะอันนี้ เป็นตาแห่งความเกลือ มาได้หินฉลาม1แล้วก็หินลายแหลกมา3นะครับ รอบโอ้โห5รอบสุดท้ายแล้วนี่หว่าอุ้ยรอบนี้มา รอบสุดท้ายนี่อาจจะมีให้ลุ้นนะอาจจะมีให้ลุ้นนะเหมือนเดิมเราจะเปิดดูช้าๆนะครับ ปึ๊บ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 ฟิจิ้ว ไปครับ นี่เอฟเฟกต์อลังการจริงๆสุ่มสมก็เป็นสุ่ม สุ่มพิเศษของมันนะครับ มา ปึ๊บ ปึ๊บหินพาเฟ่นะครับ รอบนี้เป็นนางฟุยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยฟึบเป็นแล แม่ รอบนี้แหละรอบนี้แหละดูสีคุก อันนี้น่าจะเป็น epic ทั่วไปนะครับเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อพาเฟ่ <laughs> โอ้ โห ก็ดีเพราะว่าพาเฟ่ผมยังไม่5ดาวนะครับ คือถ้าได้ตัวที่มันไม่ได้5ดาวเนี่ยมันก็ดีแต่ได้ holy มันก็จะดีใจกว่า <laughs> ข้ามไปเลยไป ได้พาเฟ่มานะครับ โอ้ได้หินมาอีก2ด้วยโอ้โหตอนนี้เหลือ4รอบสุดท้ายผมว่าหมดแล้วแน่เลยว่ะความหวังเรานะครับ โอ้โหหินยังไม่โผล่เลยนะ เฮ้ยมายังมีอยู่ยังมีหวังอยู่เจอสตรอเบอรี่เป็นตาแบบนี้ข้ามเลยนะครับเฮ้ยพูดตรงๆนะแม้แต่หินเรายังไม่เจอเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยยากเย็นจริงๆ ดูซิจะเป็น ไม่มานะครับไม่มารอบสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว ข้ามเลยครับหูไม่ได้นะครับนี่คือเราจบการันตีแล้ว นี่คือแล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยไออีเวนต์เนี่ยมันยังหาได้อยู่ไงผมอาจจะเก็บเศษเล็กเศษน้อยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเติมมาการันตีอีกรอบนึงไหมน่าจะไม่นะครับงบไม่พอ <laughs> พอดีว่าเกมอื่นที่ผมเล่นมันมีของใหม่เข้าด้วยแล้วไปเติมเกมแล้วงบหมดนะครับ โหเสียดายเหรอแม่จริงๆผมยังเหลือนิดเหลือหน่อยนะหมายถึงว่าเหลือจากกิจกรรมคง quest อะไรแบบนี้ก็คงน่าจะไปเอาพวกนั้นสุ่มถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปรอแบบนี้เหมือนนางฟ้าผมก็ทรงๆประมาณนี้แล้วก็พอบทจะมาเนี่ยมันก็มาในสุ่มทั่วไปเลยนะครับพาดูไมเลทนิดนึงไมเลทผมตอนนี้ก็ 95,000 แล้วนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ได้มะม่วงกับพาเฟ่ขึ้นดาวมาเฉยก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ